ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า วันนี้เราได้ยินโยชูวากล่าวกับประชากรอิสราเอลว่าบัดนี้จงเกรงกลัวองค์พระผู้เป็นเจ้าและรับใช้พระองค์อย่างแท้จริงและด้วยความจริงใจ จงกำจัดพระเจ้าทั้งหลายซึ่งบรรพบุรุษของพวกท่านได้รับใช้เมื่ออยู่บริเวณเหนือแม่น้ำและในอียิปต์และหันมารับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า พวกท่านจะต้องตัดสินใจว่าพวกท่านจะต้องการรับใช้พระเจ้าองค์ใด จะรับใช้พระเจ้าทั้งหลายซึ่งบรรพบุรุษของท่านได้รับใช้เมื่ออยู่เหนือแม่น้ำหรือพระเจ้าทั้งหลายของคนอาโมไรต์ซึ่งพวกท่านอาศัยอยู่ในประเทศของพวกเขา ส่วนครอบครัวของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเองและทุกคนจะรับใช้พระผู้เป็นเจ้า โอ้นี่เป็นคำคำเด็ดขาดที่ ท่านโยชูวาจะต้องประกาศยืนยัน ว่าในฐานะเป็นผู้นำเนี่ย เป็นผู้นำไม่ใช่ผู้นำธรรมดาเป็นผู้นำที่ พระเป็นเจ้า เลือกสรร ให้นำประชากรเนี่ยท่านก็ต้องเด็ดเดี่ยวเด็ดขาด และปฏิบัติเป็นตัวอย่าง พี่น้องหลายครั้งในชีวิตเนี่ยพวกเราจะต้องตัดสินใจว่า เราจะรับใช้อะไรในชีวิต ใน ปัจจุบันนี้เราก็เห็นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะมาเล่นบทบาทแทนองค์พระพระบิดาเจ้าเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ กินเหล้าเมายาเสพยา แล้วก็อับยา แล้วก็ เวลาที่ เราทำผิดอย่างนี้ เหมือนกับว่าเรานี่กำลังจะเซ จะ ลำบากแล้วล่ะในอนาคตเนี่ยถ้าเราไม่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อสุขภาพอนามัยของชีวิตของเราเราก็คงจะต้องเสียชีวิตไป ฉันใดถ้าเรายังเลือก พระเป็นเจ้าเป็นรองเอาอะไรขึ้นมาแทนพระองค์อยู่ตลอดเวลาเนี่ย เอ่อ เราก็ต้องรับใช้พระที่เราตั้งขึ้นมาอาจจะเป็นพระที่เราชอบเงินทอง สนุกสนานเพศนิยม หรือ สุขนิยม วัตถุนิยม อะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าเลือกสิ่งเหล่านี้พี่น้องก็อาจจะมีความสุขชั่วคราว แต่แล้วก็ท่านพี่น้องก็จะต้องมีความทุกข์ถาวร ทั้งในสุขภาพอนามัยก็ทรุดโทรม ศีลธรรมก็เสื่อม ทุกอย่างเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยพี่น้องเลยแม้แต่น้อย ฉะนั้นโยชูวาเนี่ย ในวันนี้ก็บอกว่ามีพระเท็จเทียมมากมาย สำหรับพวกเราที่เป็นคาทอลิกเป็นผู้มีความเชื่อในพระเป็นเจ้าเนี่ย เรามีพระเพียงองค์เดียว และสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ เรานมัสการพระเจ้าแต่ผู้เดียว เราไปวัดไปวาเพื่อยืนยันว่าเรานมัสการพระเจ้า เราสวดภาวนาก็ยืนยันว่าเราไม่ได้มีพระอื่นใดในใจของเรา ในทางนี้ต่างหากก็คือความรอดที่พี่น้องจะถ่ายทอดให้แก่ลูกหลาน ส่วนในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าก็บอกปล่อยให้เด็กเข้ามาหาเราเถิด ซึ่งเราก็เห็นว่า เด็กๆเนี่ยต้องการ ความเอาใจใส่ความดูแลและความรักมากมายเหลือเกินจากคุณพ่อคุณแม่ ความรักที่ได้มาต้องสัมผัสได้พวกเราก็มีการลูบหัวมีการอุ้มมีการหอมแก้มเขาเนี่ย ก็ทำให้เขาได้รู้ว่าเออเขามั่นใจเหลือเกินว่าพ่อแม่เนี่ยไม่ทิ้งเขาและเขาได้มีส่วนในชีวิตของพ่อแม่ ความรักเนี่ย ที่ถ้าหากเรามีเยอะแต่เราไม่แสดงออกหรือพูดจาแบบ ภาษาที่หยาบคายด้วยอารมณ์เนี่ย ความรักเช่นนี้จะไม่ได้หล่อหลอมให้เด็กของเราได้มีความอบอุ่นใจหรือเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ ฉะนั้นเราจะต้อง ไม่เก็บ ความ รักของเราไว้จนถึงเด็กตายหรือว่าจนเขาโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วค่อยพูดไม่ใช่ แต่เราต้องพูด กับเด็กว่าเนี่ยนะพ่อรักลูกนะแม่รักลูกนะแล้วเราก็ภูมิใจในเขานะ ดีใจที่ลูกเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ต้องพูดสม่ำเสมอ ด้วยเสียงที่ ค่อนข้างจะ ไพเราะ อย่า ได้ทำให้เขาต้องต้องรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยถือว่าเขาเป็นส่วนเกิน อันนี้ต่างหากที่ทำให้เด็กๆเนี่ยโตขึ้นมาในครอบครัวเข้มแข็งมั่นคง และทุกครั้งที่คิดถึงอดีตเขาจะรู้สึกภูมิใจ ภูมิใจที่มีพ่อแม่ ของเขา ขอให้ พวกเราสมัยใหม่เนี่ย จงได้ช่วยดูตอนนี้คุณย่าคุณยายเนี่ย ต้องรับผิดชอบอีกอันหนึ่งก็คือมาดูแลหลาน เพราะว่าพอลูกเต้าของคนที่เขาไปทำงานเขาก็อยากจะ มีที่สำหรับให้ได้เจริญเติบโตแต่บางครั้งเด็กๆที่อยู่กับคุณตาคุณยายเนี่ยเขาหลอกคุณตาคุณยาย ไม่ทันเขาอะบางทีจับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วเออเดี๋ยวไปบ้านเพื่อนนะสองวันกลับมาเป็นอย่างอื่นไปแล้วเพราะฉะนั้นก็ทางพ่อแม่เองก็พยายาม ดูแลลูกหน่อยไม่ใช่โอนกรรมสิทธิ์ให้คนอื่นทำซึ่งเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แทนกันไม่ค่อยได้หรอก ยังไงก็ตามก็อย่าลืมสวดภาวนาให้ลูกของตัวเองด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์